เอาละครับผมกลับมาพบกับพอดแคสต์ถ้าเรายังจำได้นะฮะพอดแคสต์เทปแรกของเรานะครับได้พูดถึงวันสิ้นโลกในรูปแบบต่างๆนะับรวมทั้งการแพร่บาดของเชื้อเวลาซอมบี้ด้วยนะฮะวันนี้เราก็เลยจะนำเรื่องซอมบี้เนี่ยมาพูดกันนะครับว่ามันมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างนะฮะแล้วก็มีต้นกำเนิดแล้วก็วิธีรับมือยังไงนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณเคซีกนะครับแล้วก็คุณ b s สเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับทำไมต้องยกมือไหว้เนี่ยให้ให้ความเคารพไง เหมือนซ้ําเหมือนพูดซ้ํารอบที่แล้วปะใช่อ่ะพูดทุกเทปเลยทําไมต้องยกมือเนี่ยอ่นานลืมจริงๆต้องบอกว่าคาว่าซอมบี้เวลาตอนนับปัจจุบันนะครับแค่คาว่าซอมบี้พูดขึ้นมาเราจะนึกภาพออกเลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไงหรือว่ามีจุดกําเนิดประมาณไหนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเมื่อนานมาแล้วคำว่าซอมบี้จริงๆมาจากลักษณะของพิธีกรรมพวกบูดูพวก จอมเวทอะที่ชุบชีวิตคนตายขึ้นมาอันนี้คือสมัยก่อนอเขาเข้าใจกันแบบนั้นแต่ต้องบอกว่าในสมัยปัจจุบันก็อาจจะด้วยผลพวงจากเกมเนาะก็กลายเป็นเชื้อไวรัสที่ชุกมนุษย์สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเราถ้าพูดถึงซอมบี้เรานึกถึงศัพท์คาไหนบ้างหมาซอมบี้อย่างเงี้ยเกลียดมากเลย <c oughs> มไม่ใช่พวกศพเดินได้อะไร <c oughs> อออย่างอย่างผมนึกออกเนี่ยก็คือง่ายๆเลยวอล์กเกอร์ตัววอล์กิ้งเดยจากซีรีส์วอล์กิ้งเด d นะครับ Living d เ a ย l i v i n ิ Dead อันนี้เคย มีอะไรอีกมีแซมบ้าอย่างเงี้ยแซมบ้ามีไแซมบ้ามม,แมาีแซมบ้าคืออะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แซมบ้าที่เอาไว้ทาเวลาแบบแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ยสีเขียวๆเ,เราไม่แก้เลยนะจริงๆต้องบอกไงครับพวกสัตว์ต่างๆที่เกี่ยวกับซอมบี้ที่มันค่อยๆเกิดขึ้นมาว่าจะเป็นวอล์กเกอร์ลิฟวิ่งเดดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแบบเดดแมนหรืออะไรก็ตามแต่ที่ผมพูมาจริงมันมีเรื่องเรื่องเรื่องตลกเรื่องหนึง่งพอดีว่าในปี1973 ทางมาเวลเองเนี่ยไปจดลิขสิทธิ์สับบางอย่างเป็นชื่อเป็นชื่อการ์ตูนของเขานะครับชื่อ Tell of the Zombie ซึ่งมันกลายเป็นว่าไอ้คำว่าซอมบี้เนี่ยมันพ่วงไปด้วยแล้วการว่ามาเวลเป็นคนถือครองลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยครับเราไม่มีคนอื่นใครหน้าไหนก็ไม่สามารถใช้คําว่าซอมบี้ได้อ้าวในในยุคนั้นในยุคนั้นใช่ไหมอ๋อในยุคนั้นเหรอเขามายกเลิกตอนประมาณปี1996กครับก็เหมือนอ่ะโอเคมันเป็นชื่อที่เขาคิดขึ้นเองแล้วไปจดต้องบอกว่าซอมบี้ลากศัพ์มานานก่อนนนั้และ ก่อนมาเวลจะเอามาทำการ์ตูนอีกแต่บังเอิญว่าพอเขาไปจดอย่างเงี้ยมันมันพ่วงเข้ามาด้วยแล้วคาใช้ใช่คับมันก็จะเกิดคำพวก living dead walker อะไรพวกเนี้ยขึ้นมาเป็นคำแทนใช้แทนซอมบีใช่ใช่ซึ่งจริงซึ่งจริงในการจดลิขสิทธิ์มาเวลเนี่ยถ้าผมจําไม่ผิดนะอันนี้ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆมาเวลแอบจดลิขสิทธิ์อีกหนึ่งคำคือคำว่าซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งดีซีไม่สามารถใช้คำว่าซูเปอร์ฮีโร่ได้คเอาแล้วแล้วต้องใช้คำว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราจะทําหนังซูเปอร์ฮี ซูเปอร์ฮิวแมนสุดยอดมนุษย์สุดยอดสุดยอดมนุษย์เอางี้ดีกว่าจุดกําเนิดของซอมบี้เราคิดว่ามันมาจากไหนในในมุมมองของเราถ้าสมมติว่าโลกปัจจุบันของเราอะนะครับมันจะเกิดซอมบี้วิกฤตการณ์ซอมบี้ขึ้นมาคุณคิดว่ามันจะมาจากไหนเออผมเชื่อว่าทุกๆอย่างไวรัสทุกๆุอย่างมันมักจะมาจากพหานําโลกอะอย่างในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเชื้อไวรัสบางอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ไหมใช่แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันน่าจะมาจากอ่าสัตว์ในโลกนี่นแหละสักตวัวหนึ่งสักประเภทหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเราเราจะยังไม่ยังไม่เคยค้นพบเออเรายังไม่ค้นพบว่ามันมีสัตว์ตัวนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันดันมีอะไรที่แบบว่าเข้ากันได้จนสามารถแพร่เชื้อมาใส่มนุษย์ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือในอีกแง่หนึ่งคือเรายังไม่เคยกินสัตว์ตัวนั้นก็นเป็นไปได้ด้วยอ่อ ่งข่าวล่าสุดนะครับมันก็จะมีเรื่องของเชื้อไวรัสที่กำลังดังอยู่ตอนนี้แหละไซโบลอน่าเดวิดเดวิดโควิดโควิดหนึ่งเก้านะครับโควิด1 9นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้ะเออซึ่งจริงๆก็มีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วเกิดเริ่มต้นมาจากการรับประทานขังข่าวอเข้าไปนะครับขังข่าวก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในถ้มเต็มไปด้วยเชื้อโรคใช่นะครับเขาคงคิดว่าทานเข้าไปแล้วจะได้กลายเป็นแบบ แบทแมนแต่คือไม่ใช่แต่คือแบทแมนก็ไม่ได้มีพลังอะไรเลยพนละังรวยพลังเง,เงนะะินก <c oughs> ินแล้วรวยอะไรอย่างงี้แต่ผมคิดว่าถ้าจะเกิดซอมบี้ในโลกเราจริงผมคิดนะว่าต้องเกิดไปจากการทดลองแหละจริงหรอคือผมว่าชัวร์เลยในในความรู้สึกผมนะครับว่าจริงๆรแล้วเทคโนโลยีในโลกเรามันเริ่มมันเริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วก็เรื่องของสงครามมันอาจจะเกิดขึ้นได้ต้องบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการทาสงครามคืออาวุธชีวภาพ หรือพวกเชื้อโรคเลยพวกนี้แหละสำหรับผมนะมผมคิดว่ามันน่ากลัวมากๆแล้วสมมติว่าประเทศใดประเทศหนึ่งก็ตามแต่และสร้างม,มันขึ้นมาได้แล้วไปปุ้มใส่สักประเทศหนึง่งโหแล้วไปโคนโกินกันเองใช่ครับแล้วมันเป็นการที่แบบว่าไม่ว่าทำอะไรเลยอะ่ะเหมือนแบบแค่เวลากระป๋องเดียวโยนไปตุ้มจะต,ตายกี่คนก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขาไม่กลัวว่าพอแพร่ปุ๊บแล้วจะกลับมากินตัวเขาเองออ <laughs> เขาก็จะมีวิธีป้องกันอยู่หรืออาจจะมีวิธีรักษาเขาก็จะขุดคลองแบบรอบๆประเทศประเทศนั้นน่ะให้แบบว่าซอมบี้ไม่สามารถเดินข้ามมาได้เดินแล้วหล่นเดินแล้วหล่นล่าสุดซอมบี้มันดำน้ำได้ Walking Dead ย a l k i อ g d ิ a งเดสำหรับผมผมคิดว่ามันน่าจะมีศัตรูตามธรรมชาติของคนอยู่แล้วผมเคยดูพวกสารคดีพวกแมลงที่มันโดนสปอร์เข้าไปฝังแล้วม่าโดนสั่งให้ทําตามพวก ตอนที่โดนแบบอะไรนะปรสิตแบบอ๋อประมาณเป็นปรสิตอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ใช่มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะยังยังไม่เจอยังไม่ค้นพบอืซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวต่อหรือมดเขาจะเรียกมดซอมบี้ปะที่มันจะไปกัดหัวกัดหัวของแมลงชนิดหนึ่งอ่ะแล้วมันจะคอนโทรลแมลงชนิดนั้นได้แมลงตัวนั้นได้มันจะมีน่าจะเป็นส่วนหนึประมาณนั้นเออเออมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เ มันก็จะมีถ้าพูดถึงเกมเนี่ยก็จะมีรีวิวภาค4ี่ที่จะพูดในเรื่องของเป็นเชื้อปรสิตแล้วที่จะเข้าไปในตัวของคนเนี่ยแล้วก็ทําให้คนคนนั้นมีความเขาเรียกว่าเกี้ยกา่แล้วก็รุนแรงมากขึ้นแล้วควบคุมมันได้อะไรเงี้ยเออก็อาจจะเป็นไปได้นะซึ่งเราอาจจะต้องตั้งข้อสังเกตว่าคนที่เกี้ยกล่อผิดปกติหรืออะไรเงี้ยอาจจะโดนควบคุมอยู่ก็ได้แบบเออจะทุ่มจะทุ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่พวกนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วพอมันมีจุดต้นกําเนิดอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับแน่นอนมันต้องมีการแพร่เชื้อจริงๆในซีรีส์หรือว่าในหนังหลายๆเรื่องนะวิธีการแพร่เชื้อของซอมบี้มันจะไม่เหมือนกันจะแตกต่างกันออกไปเอออย่าง Walking Dead ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด Walking Dead นี่คือเชื้อจะอยู่ในอากาศอยู่แล้วใช่หรือล่าครับคือเหมือนกับว่าทุกๆคนเขาติดเชื้ออยู่แล้วทุกคนไม่ว่าจะตายด้วยวิธีธรรมชาติหรือว่าถูกฆ่าตายก็จะกลายเป็นวอลเกอร์ได้คือเหมือนแพร่อยู่ในอากาศไปเรียบร้อยหรือว่าถ้าตายก็เป็น จะบาดเจ็บก็จะยิ่งทําให้เร็วขึ้นใช่ซึ่งในหนังหลายๆเรื่องก็จะเป็นต้องโดนต้องโดนงับเท่านั้นโดนกัดเท่านั้นใช่ตะการจมบีโบราณเออต้องกัดต้องกัดต้องกัดหรือต้องงับหรือโดนข่วนก็ได้หลังเริ่มมีการข่วนเข้ามาแล้วเมื่อก่อนก็ติดทางน้ําลายอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งสําหรับผมนะถ้าสมมติว่ามุมมองเดิมผมเลยเกิดจากการสร้างของมนุษย์ถ้าผมเป็นผู้สร้างผมจะให้แพ่เชื้อในอากาศได้ แต่แต่ติดปุ๊บแล้วเป็นเลยนะติดปุ๊บไม่ต้องรอไม่ต้องรอแบบตายหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยนะติดปุ๊บเป็นเลยคลั่งเลยอาจจะคล้ายๆกับหนังเรื่องเอ่อคิงแมนคิงแมนที่เป็นสายลับอ่าสายลับจากอังกฤษมันจะมีมันจะมีที่เขาอันนั้นเขาจะใช้สัญญาณโทราัพทะแล้วก็คนก็จะบ้าคลั่งผมแบบว่าถ้าถ้าผมเป็นคนผลิตเชื้อตรงนี้ขึ้นมานะผมจะให้เป็นแบบนั้นเลยคือติดปุ๊บคลั่งเลยอ่าอุ๊ยคุณนี่อันตรายนะไม่แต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 ่ผมทําไม่ได้ไงผมเป็นแค่ พนักงานคนหนึ่งผมผมคงไม่ไปผลิตเชื้อซอมบี้ขึ้นมาได้นะครับผมคิดเหมือนกันนะว่าซอมบี้เนี่ยอย่างในหนังเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเขาจะแพร่เชื้อ้วยการกัดใช่ไหมแต่ผมคิดว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมาเนี่ยการแพร่เชื้อผมว่าไม่ได้มาจากการกัดเท่านั้นอย่างหนังเราจะเห็นว่าการต่อสู้ระยะประชิดของคนกับซอมบี้อ่ะสมมุติเอาปืนยิงระยะแบบครึ่งเมตรอย่างเงี้ยเราเลือดกระเซ็นใส่หน้าเข้าปากผมว่าอย่างนั้นก็ติดได้แล้วคือไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้อง แล้วก็เวลาซอมบี้เขาหายใจมันน่าจะมีซอมบี้ประเภทที่ว่าแบบเอะอาพ่นในอาพ่นน่ะคือเดินผีถมผีถมคือเดินแล้วก็ร้องพ่นฮ่าฮ่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยเออผมว่าแค่สูดเข้าไปผมก็คิดว่าน่าจะติดได้แล้วอ่ะเหมือนเชื้อแบบไข้หวัดตามหลักนะเวลามันมากับพาหะพวกน้ําน้ําลายอะไรพวกนของเหลวอะไรเนี้ยเออผมคิดว่าเข้าไปก็อาจจะทําให้ป่วยแล้วก็ถึงแก่ความตายแล้วก็เป็นซอมบี้ได้เนี้ย โอ้แต่ถ้าสมมติว่าเชื้อของซอมบี้สามารถแพร่แพร่เหมือนไข้หวัดหรือเชื้อหวัดอะไรได้างครับมันก็ต้องมาดูอย่างนนอย่างข่าวล่าสุดที่ผมอ่านของโควิด <COVID. S 2> ก็โควิดอ่ะโควิด -19 เนี้ยถ้าแพร่ผ่านอากาศได้สมมุติว่าเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตใดสิ่งมีชีวิตหนึ่งแล้วมันก็ติดมายังคนแล้วคนก็แพร่ต่อเหมือนหลายๆหลายๆโรคที่มีอยู่ในโลกณนะปัจจุบันนะครับเราซอมบี้แพร่ในอากาศได้แล้วผมจามใส่เพื่อนอย่างเงี้ยตอนผมติดอะ่ะโอ้ hmm. มันจะติดกันง่ายมากมันะแพ้ไวมากใช่เพราะยังไงมนุษย์ก็เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะทุกคนก็จะกลายเป็นซอมบี้หมดโอ้วอย่างงี้เราจะป้องกันตัวเองไงแต่ก่อนอื่นเราต้องมาคิดก่อนว่าเฮ้ยแล้วไอ้ซอมบี้ที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะดูแบบมาถึงซอมบี้ในสิ่งที่เราเข้าใจใช่ใช่ในลักษณะที่เอกแา่ผมคิดเสมอเลยนะว่าซอมบี้ต้องเชื่องช้าในมุมมองของผมเนี่ยคือคือบ้าข้างจริงคอนโทรลตัวเองไม่ไม่ได้จริงแต่ว่าทั้งพลกําลังควววาามเรร็หือ่กาารรใช้กอะไต่ังพวกนี้ย คือไม่เกินมนุษย์ปกติอะถ้าสมมติติดไปยังคนที่มีพละกกำลังเยอะๆหรือว่าแบบเล่นกล้ามเล่นกล้ามก็อาจจะแข็งแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นอซอมบี้ทั่วไปก็คือคนปกติเลยนะความสามารถเท่ากันมันก็จะมีซอมบี้อะไรแหลประเภทอย่างเงี้ยใช่ สมมติว่าถ้าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชี่ยวชาญทางด้านใช้อาวุธอย่างเงี้ยถ้าติดเชื้อซอมบี้ไปแล้วเนะี่ยเขาจะใช้อาวุธได้ได้สิ<อ>ผมคิดว่าใช้ได้นะแต่เขาไม่สามารถคอนโทรลตัวเองได้แล้วแล้วก็ใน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 ,ในหัวเขาคือแบบว่ามีแต่เรื่องฆ่าฟันหรือมีแต่เรื่องการกินการอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามีความสามารถในการใช้อาวุธก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเหมือนเป็นพอเราการในซอมบี้เราจะมีแบบเหมือนจิตใต้สมนึกอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกมาใช้ใช่ใช่ใช่เหมือนเราดูซีรีส์ walking dead เนี่ยซอมบี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนคนที่ตายแล้วหรือว่า คนที่ติดเชื้อแล้วตายคือ,อยังไงก็ต้องตายก่อนใช่ไหมใช่แต่ผมไปดูพวกซีรีส์พวกไอซอมบี้อะไรเงี้ยเขาจะต้องกินสมองคนอยู่เรื่อยๆเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์อะรักษาสติปัญญาของตัวเองไว้อะไรเงี้ยเออผมก็เลยสงสัยว่าตกลงแล้วซอมบี้นี่คือต้องต้องตายก่อนหรือว่ายังไงมีชีวิตอยู่เป็นซอมบี้ก็ได้อะไรเงี้ย ผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับจินตนาการหรือว่าสื่อต่างๆที่เราเสพเข้ามามากกว่าเราจะจินตนาการซอมบี้เป็นยังไงได้เพราะจริงๆแล้วผมก็เชื่อนะมันคงยังไม่มีซอมบี้จริงๆๆๆบนโลกใบนี้ใช่ไหมหรือมีแล้วปิดข่าวอันนี้ผมไม่รู้เลยมันก็อดีตออกแนวระแวงเตรียมตัวเตรียมตัวไม่ทันเออที่จริงผมคิดว่าซอมบี้เนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยผมว่าอาจจะเชื่องช้าหรือไม่ก็วิ่งวิ่งในกำลังที่กำลังที่คนปกติเขาวิ่งได้กันนะ ถึงว่าถ้าเราถ้าเราวิ่งหนีคนอีกคนหนึ่งที่เป็นซอมบี้เรากวจะวิ่งหนีทันยังไงแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือซอมบี้ที่เป็นสัตว์ผมคิดว่าแบบมันน่าจะมีหมาซอมบี้แน่ๆมีงูซอมบี้แน่ๆมีหรือหนักกว่านั้นคือนกซอมบี้ที่แบบเราไม่รู้จะหนีมันยังไงอ่ะโอ้ดีความกลัวล้ลวนๆเลย <laughs> ผมคิดว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งสามารถรับเชื้อซอมบี้ได้แล้วก็เป็นซอมบี้ได้เป็นสิ่งโตซอมบี้อย่างเงี้ยในในใน,ในสวนสัตว์อย่างเงี<ๆ>้ยโอโ้โหหนียังไงดีอ่ะน่าอีงซมบ ช้างกินเลือดถึกนะฮะช้างเปนสัตว์กินเลือดเก <laughs> <c oughs> ่ามากเบสเก่า <laughs> <laughs> ซึ่งจริงๆถ้าอย่างอย่างที่คุณเอกบอกนะครับสัตว์สาม,มารถกลายเป็นซอมบี้ได้ซึ่งถนกเป็นซอมบี้แล้วเราเอาไปพ่วงกับสามารถเขาเรื่อนะแพร่เชื้อทางของเหลวได้ oh. แล้วอย่างนกพิราบเนี่ยคือมันไม่สามารถคอนโทรลในการขับถ่ายได้อะ <laughs> โอ้คขยัดคือไม่ต้องหาโอกาสรอดแล้วอ่ะถ้ามีการแพร่ระบาดของซอมบี้นะผมจะสอยนกเป็นอันดับแรกผมจะระวังผมจะกลัวมากมาคุณก็เดินกลางล่มสิเออเออเดินกลางล่มใส่ชุดแบบเดสตนดิ้งใช่เออรอดคุมพอทมฟอร์โดนหน้าไม่เป็นไรนะอันนี้เรายังไม่ไปจากเดสต a นดิ้งซึ่งจริงๆในลักษณะของซอมบี้นะครับถ้าผมไม่แน่ใจว่าคุณสองคนเคยดูหรือเปล่าอย่างเรื่องวอร์มบอดี ที่เป็นซอมบี้มีความรักเคยดูเคยดูคือจริงๆในใน,ในเรื่องครับสปอยเลยนะแบบคร่าวๆนะฮะก็คือเป็นซอมบี้เนี่ยเป็นเมืองที่ติดซอมบี้แล้วแล้วบังเอิญว่าซอมบี้เขาที่มี2ส,สเตจสเตจที่ยังยังยังเป็นซอมบี้เบื้องต้นกับอีกสเตจหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆซอมบี้บ้าคลั่ง ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรโบนเนอร์ bon หรือเปล่าันี้ผมผมไม่มั่นใจนะครับซึ่งซอมบี้แบบที่2เนี่ยจะแบบวิ่งเร็วแข็งแรงบ้าคลั่งแบบไล่ฆ่าคนอะไรเงี้ยแต่ว่าซอมบี้เซตแรกก็จะเชื่องเชื่องช้าๆหน่อยตอนจบของเรื่องก,ก็คือซอมบี้กลายเป็นมันอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้เพราะว่าเขามีความรู้สึกมันเขาจะเทียบว,ว่าซอมบี้เนี่ยก็คือคนที่จิตใจด้านชาไปแล้วไม่มีความรู้สึกไปแล้วอะไรเท่านั้นนะ แล้วเมื่อมีความรักมาเติมเต็มก็จะกลับกลายมาเป็นคนเหมือนเดิมได้คล้ายคนเหมือนเดิมได้มผมว่ามันก็อาจจะอาจจะเกิดแบบนี้ก็ได้นะเป็นสองสเตจความแบบอา,อาจจะน่ารักเนาะนึกถึงอตอนที่คุณเองเล่นนี่เลย Walking Dead อ่ะที่ คือมันถ่ายไปยืนอยู่กลางฝูงซอมบี้อ่ะมันเปลี่ยนมุมมองผมเหมือนกันนะคือมันจะมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่เชื่อว่าในในร่างกายของซอมบี้อ่ะหรือคนที่ตายไปแล้วแลวเป็นซอมบี้อ่ะเขายังเหลือตัวตนอยู่ข้างในอ่ะอย่างเงี้ยแล้วพอเชื่ออย่างนั้นปุ๊บก็จะคิดว่าซอมบี้ทุกตัวเลยคือมนุษย์แล้วก็จะถ้าเราเข้าใจว่าเขาเป็นมนุษย์ได้แล้วเราเดินเข้าไปในกลางฝูงของซอมบี้อ่ะซอมบี้ก็จะไม่ทําอะไรเราเหมือนสื่อใจกันว่า เออเขายังมีความเป็นคนยังเหลืออยู่ข้างในนะอ,อ,อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแน่นอนแหละว่าหลังจากที่มีการแพร่เชื้อระบาดของซอมบี้คุณคิดว่ามันมันจะเร็วไหมกว่าจะแบบติดกันทั่วทั้งโลกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้ามันคนมันเริ่มเป็นซอมบี้กันบ้างแล้วอ่ะผมว่า มันน่าจะเร็วมากทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว,ว่าสาเหตุที่เกิดเชื้อซอมบี้มันเป็นเพราะอะไรด้วยนะถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนกับการทําสงครามอย่างที่คุณบอกอะที่ไปโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งออันนั้นก็อาจจะรอเดี๋ยวควบคุมได้ก็ได้นะในพื้นที่พื้นที่นั้นใช่แต่ว่าถ้าถ้าเกิดจากธรรมชาติโดยที่มีสิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งอะดันแพร่เชือนี้ได้อะผมว่ายากแล้วมันน่าจะเร็วมากด้วยกว่าเราจะหาสาเหตุได้ว่า อะไรเป็นตัวแพร่เชื้อติดมาจากไหนเลยช่คึงโลกจะวิจัยอาจจะดูพูดย้อนมาเรื่องนี้หลายหลายรอบแล้น,นะครับสาหรับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด19เนี่ยมันแอบน่ากลัวนะครับในการแพร่ระบาดบางอย่างจริงๆในหลายๆประเทศผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มากหรือว่าในช่วงต้นเนี่ยไม่มีหลายๆประเทศไม่ไม่ไมทราบเลยว่ามันมีเชื้อนี้อยู่บนโลกไปเนี้ยแล้วก็พอมีการสัมภาษณ์มีการพบเจอหรือมีการพูดคุยเนี่ยมันการว่าเชื้อแพร่จาก A ไป B B, B ไป C C ไป D แล้วมันมันแพร่เป็นวงกว้างไปเรื่อยๆ เรืเ่ยยอยๆน,นะครับตัวเชื้อมันก็พัฒนาต่อไปได้กลับไปเดสตนดิ้งละทุกสิ่งมีชีวิตจะจะมีการพยายามพัฒนาตัวเอง <c oughs> มีวัฒนาการตัวเองแล้วก็พยายามมาตัวเองให้รอดให้ได้ซึ่งจริงผมมองว่าเชื้อโรคหรือว่าเชื้อพวกนี้ไวรัสพวกนี้มันก<ม>็คือหนึ่งสิ่งมีชีวิตนะซึ่งมันก็พยายามที่จะสู้กับยาต้านสู้กับการรักษาสู้กับสภาพอากาศไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตกันแน่มนุษย์หรือว่าเชื้อไวรัส ผมว่ามันน่ากลัวนะเพราะว่าถ้าเกิดการแพร่ระบาดไปยังประเทศต่างๆอันนี้ผมพูดถึงเชื้อซอมบี้แล้วนะ <laughs> กลับมาเรื่องเชื้อซอมบี้ละโอผมจะมีข้าวกินไหมผมทากับข้าวไม่เป็น <laughs> อันนี้อันนี้ที่ผมห่วงมากเลยเ <c oughs> พราะมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ยนะครับเราแบบคนมันเริ่มเป็นซอมบีล้ละแน่นอนแหละว่าอาหารจะหายากมากๆาเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงสมมติว่าเราไม่แน่ใจอะครับว่ามันมันแพร่เร็วขนาดไหนหรือว่ามันไม่มีวิธีการเช็คดันไปอยู่ในหมูที่เรากำลังจะกินหรือไปอยู่ในไก่ที่เรากำลังจะกินก็คือเราปศสุสัตว์ไม่ได้เลยเราจะอยู่แบบเลี้ยงสัตว์อย่างนี้ก็ลาบาก แล้วพืชก็ติดได้ด้วยเนี่ยทํางไงโอ oh, oh, oh. พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่แล้วถ้ามาตามน้าอ่ะครับกินน้ําไม่ได้อีกโอ้ถ้าเป็นขนาดนั้นผมว่านะ <c oughs> คงเหลือแค <c oughs> ่อาหารกระป๋องแล้วแหละอาหารกระป๋องที่มันทําก่อนที่จะแพร่เชือ้อ <c oughs> ที่ปลอดภัยที่สุดก็คงจะเป็นอาหารก <c oughs> ระป๋อ,ปองอาหารกระป๋องหมดแล้วก็ไม่รู้จะไงต่อแล้วนะเออคิดไม่ออกเนีั่นสซึ่งซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าสมมติว่าเราสามคนเป็นผู้โชคดีบางอย่างที่แบบว่ามีเซนต์ว่าเฮ้ยซอมบี้อโปคาลิปต์เฮ้ยการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้ม พวกคุณจะเตรียมตัวกันยังไงคือถ้ารู้มีการแพร่นี่คือผมรีบขับรถไปหาคุณเอกก่อนเลยมาเอาอะไรครับไปรวมกลุ่มก่อนอตั้งตีอันดับแรกคือต้องตั้งตีก่อนเลยค่อยๆช่วยกันคิดอื้าอยู่คนเดียดนี่ไม่น่ารอดแน่นอนเอาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณไม่ได้เอาเชื้อมาด้วยอ่ะไม่ไว้ใจกันเลยหรอเราแวงกันเองละผมคิดว่าผมน่าจะอยู่รอดเพราะว่าผมมีเนร์ฟกัน ผมมีความรู้สึกว่าซอมบี้ไม่น่าไม่น่าทนต่อเนิบการได้นะครับคือยิงไปแล้วพอไปกระทบอย่างอืงอ่นเนี่ยซอมบี้จะเปลี่ยนความเปลีป่ยนเป้าหมายเอาไวายออยา้ยิงล่ออะไรเงี้ยยิงล่อได้แต่ตอนแต่ตอนที่แบบว่ากดอะครับมันจะมีเสียงแบบเสียงมอตเตอร์มันวิ่งลาเข้ามาตัวเองวิ่งมาซอมบี้วิ่งมาเนิบใช่ไหมเนิฟใช่ไหมเออถ้าสำหรับผมผมที่ผมเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้เลยถ้าผมรู้ก่อนแล้วผมจะไปก้านซ <c oughs> ื้ออาหารมา กักตุนไว้อ่าผมอยู่กับคนก็ได้คือผมมากลัวการไม่มีอาหารมากแล้วก็น้ําสะอาดจะสําคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็วิถีลูกเสือที่ตอนเราเรียนมาสมัยมัธยมเนาะการกรองน้ําการกลั่นน้ําการทําอาหารการจุดไฟมันจะเริ่มกัาตอะเลลูกเสือจุดไฟไม่ติดผมผมผมจะซีเรียสเรื่องอาหารของกักตุนอาหารก่อนเลยครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บ ขายเอานี่คือนี่คือเตรียมหาทางเตรียมหาทางรอดแล้วเหรอทางทำกำไรนะคุณจะเอาเงินไปซื้ออะไรเอาไม่เอาไปขายคุณอะแลกเนื้อกันอาเอาก็บอกเล็กไปนะธุิคุนเวียนวะสามก็ป๋องแลกก็บอกเล็กเออแต่ผมว่าพอถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วครับการใช้ชีวิตของมนุษย์เรามันน่าจะพลิกเลยนะอืมันยากมากไม่ว่าจะเรื่องการกินการเข้าสังคมต้องไปหาคนอื่นอะไรเงี้ยอันนี้คือที่เราคิดไว้คือมันมัน หนักหนาที่สุดเลยนะที่ว่ามันแพ้ทางอากาศได้แล้วติดสัตว์ที่เราจะต้องเลี้ยงเพื่อทําอาหารอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งติดน้ําติดพืชผักเราก็กินไม่ได้เงี้ยนี่คือหนักกว่าที่หนังเขานําเสนอกันองนะตอนนี้ตอนนี้จะต้องบอกว่าในในหลายๆข่าวที่ผมเสกนะครับมันจะมีเรื่องการสร้างอาหารสร้างสร้างเนื้อไก่จากจากวิทยาศาสตร์แบบเขาเอาอะไรมาผมผมไม่แน่ใจเขาเอาอะไรมาทํานะแล้วก็กลายเป็นเนื้อไก่ออกมาแล้วมันสามารถได้รับสารอาหาร เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับเนื้อไก่จริงๆเออถ้ามันอย่างนั้นกลายเป็นว่ามนุษย์เราครับในกลุ่มที่สามารถผลิตสารอาหารบางอย่างได้แล้วก็สามารถทําความสะอาดหรือว่ารักษาความสะอาดของสารอาหารนั้นนั้นได้อะแล้วคนก็สามารถเอาไปกินได้แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนแก๊งที่ร่ารวยที่สุดในโลกขึ้นมาเหมือนกันนี่คือจะไปขายอย่างเดียวแล้วเพราะจริงๆแล้วนะตอนนั้นนะครับมันก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนนะคือเงินไม่มีมูลค่าแล้วแหละเงินไม่มีมูลค่าแล้วแหละแต่การที่ เรายึดครองอะไรที่มันสำคัญที่สุดในการเอาตัวรอดนะเวลานั้นได้เช่นเป็นเจ้าของร้านเครื่องมืออุปกรณ์การช่างบางอย่างมไม้ดูดซ่วมอย่างเงี้ย <laughs> จุกปาก <laughs> ไม่ใหมือนกันเรื่องของซอมบี้นะครับถ้าเราดูหนังดูซีรีส์หรือดูละครในหลายๆเรื่องนยครับมันจะมีจบเขาจะชอบสรุปจบว่าแบบก็ยังสามารถใช้ชีวิตกันต่อได้ แล้วก็เหมือนตัดจบอะ่ะมันหาทางลงของของเนื้อเรื่องจริงๆไม่ได้อะในหลายๆในหลายๆเรื่องอะนะครับซึ่งมุมมองของผมอะ่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงอะ่ะมันก็คงเป็นอัปโปคาลิปจริงๆมันก็คงเป็นดูมเดวันสิ้นโลกก็คือสูญพันธุ์อย่างเงี้ยใช่ผมเชื่อว่าซอมบี้เนี่ยแอบเป็นอะไรที่น่ากลัวกว่าภัยพิบัติอื่นๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะกินระยะเวลานานมากๆแต่จุดจบของเรื่องมันก็คือการสูญพันธุ์ของมนุษย์เหมือนกัน ตัวศูนย์พันมันไม่มีทางจะรักษาหรือมันไม่ทันที่จะรักษาอืมอ่ะไม่ต้องอะไรมากเลยกลับไปเรื่องโควิดเหมือนเดิม บุคลากรทางการแพทย์หลายคนก็ติดเชื้อแล้วนะครับมีโอกาสติดเชื้อนะแล้วเขาต้องคลุกคลีตรงนี้ครับแล้วก็ต้องบอกว่าในโลกในโลกเราอ่ะบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าบุคลากรพวกนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วปริมาณค่อนข้างไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วถ้าเขาเอาไปวิจัยกันแล้วเขาเริ่มติดทีละคนสองคนอะไรเงี้ยอันนั้นคือสิทธคือภาพที่ว่าพอมันมีปัญหาแต่คนแก้ปัญหาก็เริ่มลดลงเรื่อยๆใช่ครับใช่ใช่แล้วมันก็จะ มนุษย์ก็น่าจะศูนยพันผมมองแบบนี้นะซอมบี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับความเร็วในการแพรใช่ครับผมว่าน่ากลัวกว่าอุกบาตชนโลกอีกเพราะถ้าอุกบาตชนโลกบึ้มก็แกะไม่ต้องแกหรอกแกก็ไม่ต้องทำอไรหรออยู่เฉยๆเราก็ขึ้นไปหย่อนระเบิดในอุกบาตไงที่ไปเจาะขับรถไปแล้วไปเจาะไปเจาะระเบิดฝังแล้วรีโหทไม่ทำงานต้องกดเองอ๋อแล้วเพลงก็ขึ้นพตดสปอยเลย แล้วอย่างคุณสองคนคิดยังไงบ้างว่ามันมันจะจบยังไงเรื่องของซอมบี้อะบกคริปมนุษย์ยังยังสามารถรอดอยู่ได้หรือเปล่ามันก็คงรอดได้แนะจะมันก็ต้องขึ้นอยู่ความเร็วในการแพรเชื้อนะถ้ามันแพร่เร็วขนาดก็คงรอดยากแต่ถ้ามันแบบค่อยๆแพร่แบบมันก็พูดยากนะว่าเราจะสูญพันธุ์หรือเปล่า เพราะว่าคนเรามันก็มีศักยภาพในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงใช่เออเออผมคิดว่าเราเราน่าจะรอดนะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาผมคิดว่าอาวุธในในปัจจุบันเนี่ยสามารถรับมือกับตอมบี้ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของสารปนเปื้อนในอาหารเงี้ยเราอาจจะพอมีเวลาที่จะหาวิธีการอะไรบางอย่างที่จะฆ่าเชื้อมันก็ได้แต่อาจจะรักษาซอมบี้ไม่ได้แต่ว่าฆ่าเชื้อในในผักในเนื้ออะไรก็ตามที่เราแบบเอาขึ้นมากินอะไรเงี้ย อืมแล้วผมคิดว่าน่าจะอยู่รอดได้โดยเฉพาะในค่ายทหารอาวุธเยอะอาวุธเยอะใช่ะช่อาวุธเยอะมันมีเชื้อโรคตัวไหนไหมที่โดนความร้อนแล้วมันไม่ตายมีเชื้อโรคตัวไหนไหมที่โดนความร้อนแล้วยังไม่ตายน่าจะเชื้อผีทะเลอ่ะอันนั้นมันฝังอยู่ในกระแสเลือดไม่ใช่กระแสเลือด อิต้สำลึกอ๋อซึ่งจริงๆถ้าเรื่องซอมบี้เกิดขึ้นแล้วอย่างที่คุณเบบอกว่ามันอาจจะมีวิธีการแก้บางอย่างนะครับก็อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ต้องลองหนูๆนะครับจาไว้นะครับว่าก่อนที่จะรับประทานอาหารนะฮะไม่ว่าจะเปิดมือหรือกินช้อนต้องล้างมือให้สะอาดเช็ดให้แห้ง คร,ครับผมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> อะไรกันที่ <laughs> ในไหนนะครับอย่างที่คุณเอเคยพูดเราเป็นช่องเกมเอาเรื่องเกมดีกว่าว่าเกมซอมบี้เกมไหนที่เรารู้สึกว่ามันเดอ b เ s สสำหรับเราคือแบบประทับใจเลยอย่างเงี้ย <laughs> ใช่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยอาจจะเป็นโลกซอมบี้ในอุด,ดมคติหรืออาจจะชอบประทับใจตัวละครก็ได้ครับเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ขอก่อนได้ไหมดได้เ,เดี๋ยวไม่ทันคนอื่น <laughs> ชอบเดินรัตอ็อฟอัทไอตัวซอมบี้คลิกอะไรนะคลิกเกอร์ที่มันฟังเสียงคลิกเกอร์อคลิกเกอร์อืมอืเอออันนั้นคือมันอร่อยมากคือกรอบมากอมกรอบใช่คือแบบเกอร์อร๋อ,อแคกกมันเป็นซอมบี้ที่ฟังเสียงใช่ไหมเออดูมันน่ากลัวแต่ดูมันมีเสน่ห์อันนี้ความชอบนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจะรอดไม่รอดนะถ้าเจอคือไม่น่าจะรอดแต่ผมนะถ้าผมผมชอบเกมเกมที่ชอบที่สุดผมชอบ Re s i d e n t ตั้งแต่เอดาผมอะทุกภาคที่มีเอดา คือผมชอบมากอันนี้เขาคุยเรื่องซอมบี้กันอยู่ไม่ไม่ใช่ใชแต่ผมผมคุยเรื่องเอด้าไงอ๋อโอเคโอเคโอเวันเดียวกันจากวันเดียวกันทำไมต้องเอด้าเด้อผมว่าเอด้าเป็นเป็นตัวละครหญิงที่มีเสน่ห์นะคือเอด้าเนี่ยมีความแร์ลงแคลแคลก็ก็มีเสน่ห์นะก็เก่งนะเป็นตำรวจคืออย่างงี้ครับผมว่าเอด้ามีความลึกลับบางอย่างอยู่ในตัวของเขาเองแล้วก็มีเสน่ห์เชื่อว่ามีความลึกผ่พามาจะถึงอง ผ่าสโลงแล้วก็ภายนอกล้วนเลยครับที่เหลือนอกจากความลึกลับแล้วก็ภายนอกล้วนเลยครับเป็นดีไซน์ตัวละครที่ผมชอบมากภายนอกล้วนเลยอ่ะเอาเกมซอมบี้ที่คุณเอกประทับใจมากดีกว่าก็หลายคนน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับแน่นอนว่าโปเกมอนนั่นเองนะครับอ้าวอะไรของพวกคุณนี่เดี๋ยววอล์ d ิเดนะครับผมทั้งสี่ซ่าห้าภาคที่ผมได้เล่นไปนะครับไม่ว่าเป็นภาคสปินออฟภาคหลักก็ผม ชื่นชอบในโลกในโลกของ The Walking Dead เพราะว่ามันน่าผมคิดว่ามันน่าจะจริงที่สุดแล้วอะน,นอกจากที่ว่าไม่ไม่มีสัตว์ติดเชื้อนะคือถ้าใน The Walking Dead มีมีสัตว์ติดเชื้อด้วยอะที่เป็นซอมบี้ได้ก็คือผมว่าเพอร์เฟกเลยน่าจะน่าจะเป็นโลกน่าจะเป็นโลกของซอมบี้ที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดแล้วถ้า Walking Dead จักรวาลซีรีส์ค่อนข้างประทับใจเลยวะซีรีส์เนี่ยอ,อพูดตรงผมก็เลิกเลิกตามไปหลายซีซั่นแล้ว <laughs> <c oughs> ไม่มีเวลาดูเลิกตามมาหลายซีซันแล้วตั้งแต่มีหลายๆตัวละครที่สูญเสียไปแต่ว่าในเรื่องของเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ตัวละครทุกตัวมีความหมายแล้วก็ยังประทับใจอยู่จนถึงวันนี้ ก็จริงๆพอเราพูดถ <se> ึงเรื่องซอมบี้นะครับจริงๆเรามันก็เราพูดถึงการแพร่ระบาดแพร่เชื้ออะไรพวกนี้ไปด้วยนะฮะจริงๆในโลกปัจจุบันมันก็อาจจะมีหลายไวรัสหรือแม้กระทั่งเชื้อบางอย่างที่คนเราเริ่มวิจัยแล้วก็เริ่มทราบแล้วว่ามันติดต่ออย่างไรนะครับแล้วก็ตัวเชื้อโรคพวกนั้นมันเก่าให้เกิดโรคอะไรหรือมีความอันตรายแค่ไหนจริงๆในมุมมองของผมนะอยากให้ทุกๆคนเลยที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้หรือว่าทุกๆคนที่ได้ฟังแล้วอยากจะแชร์ให้เพื่อนเนี่ยจริงๆช่วยกันป้องกันดีกว่านะครับเพราะ แน่นอนแหละถ้าสมมติสมมต,ติวต่าเราติดใช่เริ่มจากตัวเราถ้าสมมติเราติดเราควรจะต้องเป็นคนที่หยุดการแพร่ระบาดไม่ใช่ว่าเราเอาไปแพร่ต่อหรือเราไม่ระว<ป>ังตัวเองทุกเชื้อแหละถ้ามันมีข่าวมาแล้วว่าศึกษาสักนิดน,นึงครับว่ามันติดต่อทางด้านไหนบ้างว่าการกระทําแบบไหนมันอันตรายก็เลี่ยงแล้วก็ป้องกันตัวเองซะก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำนะฮะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะติดเชื้อมาเมื่อไหร่เวลาเราเออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยตอนนี้ผมก็วันวันเหมือนกันนะเวลาที่แบบอยากจะออกไปข้างนอกเงี้ย แต่มันว่ามไม่ได้ไปเลยอะไรเงี้ยจะไปช็อปเนิฟกันก็ไม่ได้ใช่สังส่งออนไลน์<ส>นอย่างเดียวเลยอะว่าจะไปจับของจริงซะหน่อยอะโซนเซนทันครับโซนเด็กครับผมจะไปาย,ายากันทำไมเนี่ยซึ่งสุดท้ายนี้นะครับเรื่องของซอมบี้เองหรือว่าในเรื่องของการแพร่เชื้อโรคต่างๆก็ระวังระวังกันไว้เนาะซึ่งจริงๆแล้วนอกจากกินลอนช้อนกลางล้างมืออะไรก็ตามแต่ก็ควรจะต้องทำนะครับเราก็จะมีวิธีการในการป้องกันเชื้อโรคแต่ว่าเป็นคำกร อ่าซึ่งเขาเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ก่อไฟคุณอนะก่อไฟให้ผมไหมตอนเนี้ย <laughs> <laughs> อ่าเรามีคำก่อนแล้วกันนะครับในการผิดท้ายนะฮะใน podcast เรื่อง zombie apocalypse นะครับผมก่อนในวันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ <c oughs> ก็ผมเตรียมมาคอ,อนข้างที่จะหลายสัปดาห์เลยนะครับก่อนที่จะถ่ายทำเอ่อ uh, but you see it's not me it's not my family in your head In your head they are fighting with their tanks and their b o m b and their b o m b and their g u n in your head in your head they are c r y i n g in your head in your head zombie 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 i a in in your head in your head s o m b i e s o m b i e s o m b i e โอ้สวัสดีครับผมรออยู่ในเมื่อไหร่จะตำคาอนทีหนึ่งวันไมกใชวันเกิบดูนี่